สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าเราเรากำลังสร้างบ้านค่ะ และมาหาไม้กันนะคะ
ครับ
นี่ผู้ช่วยนะคะ น้องภูมิครับ อื้อหือทำอะไรบ้างผู้ช่วย
สร้างบ้านครับ
อ๋อสร้างบ้านเหรอครับอ๋อช่วยอะไรคุณตาบ้างครับ ช่วยอะไร
เบรกไม้
อ๋อแบกไม้ด้วยโอ้ถือถืออุปกรณ์ด้วยใช่ไหม
คุณหนูป พี่หนูปสองแล้วครับ
อ๋อ ตัดไม้ไปทำคานบ้านนะคะทำเสาทำคาน
บ้าน ช่วย
อุ้มลงไปเร็วลงไป
ครับครับ
ลงไปเลยลงไปเลย
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม้ไม้จะหล่นทางนั้น
ระวังด้วยครับ ดูครับคอยดู
วันนี้เราอัปเดตเริ่มต้นการสร้างบ้านนะคะ แล้วแล้วเราจะอัปเดตได้ดูเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ว่าบ้านของเราจะออกมารูปแบบไหนนะคะ บ้านในสวนค่ะ
ได้อยู่บ้านสบายสบาย
ใช่แล้ว
ตาสู้ๆนะ ตาพยายาม
นี่นะ
ตอนนี้ ต้องสูงขึ้นไป เอาไม่ออก ตัว หนึ่งสอง อย่าระวังด้วยนะ
อืม
เอาเอานั่นตา ตาน่ะ
โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า